สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าแก่ค่ะ
ป้าแก่ ป้าแก่เมื่อกี้หนูเห็นอยู่ร้านอาหารคือป้าขายของด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นใครมาไปอุดหนุนป้าด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวจะสั่งข้าวเหมือนกัน ถามก่อนศาลเนี้ยค่ะ ป้าป้าอยู่มา ห้าสิบปีแล้ว ป้าดูแล
ดูแลตรงนี้อยู่
อ๋อ
เป็นคนบอกกล่าวนำ
ค่ะ แล้วเวลามาเนี่ยธูปมันไม่เหมือนกันเหรอคะป้า
ไม่เหมือนกันเพราะว่าบนก็บนขอก็ขอ ถ้าพรธรรมดาไม่มีอะไรก็สามสิบเอ็ดดอก
สามสิบเอ็ดดอกพรธรรมดา
อ่าอันนี้อ่าถ้าขอ
ถ้าขอ
สามสิบแปด
สามสิบแปดแล้วถ้าบนนะคะ
บนสามสิบหกเพิ่มเพิ่มเก้าเก้า เก้าเก้าสิบแปดแล้วตรงนั้นสามสิบหก แล้วก็สามกับหนึ่งโอเคนะคะ
แล้วค่าธูปเนี่ยค่ะ
มัน
แล้วแต่จะให้
มัน มันไม่มีมันไม่มีตู้นี่เขาก็ไอ้นั่นกันถวายกันมาไว้อะเขาซื้อมาแล้วเขาก็ถวายก็ไหว้กัน
แล้วป้า นำเฉยๆไม่มีค่าไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วธูปก็ต้องหาให้เขาอะนะ
บางคนก็หามา
อ๋อแล้วก็เหลือก็ทิ้งไว้ให้คนอื่น
เขาหามา อ่าเขาก็วางไว้ให้คนอื่นแล้วคนอื่นมาก็จะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ไหว้ธรรมดานะ
นำก่อน ค่ะ
อันนี้ขอพรสองคนใช่ไหม
ขอพรใช่ค่ะ
อ่าสองคนนะคะ
มาลัยคนละพวง เดี๋ยวนะ
อ่าได้อยู่อันอันนี้ของไทยสองอัน
แล้วนี้
มาเอาเลยสองคน
สาม หก
สามสิบแปด
เก้าสิบสอง สิบห้า สิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
สามแปดปะ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก
ว่าจะมาว่าอะไรคะ
ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก
ขอพรธรรมดา
สามแปด
แต่ไม่ได้ขอเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ขอพรธรรมดานะ
ก็เป็นกองนี้
อันนี้ของตัวเองสี่ชุดอันนี้ขอพรธรรมดา
ค่ะ
อันนี้ของตัวเองที่จะขอ
ค่ะ
ทำธุรกิจ
อันนี้ไม่เกี่ยวของหนูใช่ไหม
ก็
ด้วย
มาสี่คนป่ะล่ะ
สองคน
เอาไหว้สองคนเองเหรออ๋อโอเค
ตาเห็นสี่คนไม่ได้นะ
อ่ะ อ่ะอันนี้ของเอาไปเลยสองคนป่ะ เอานี่หยิบเอาเลย
สามสิบแปดของหนูเกินได้ไงเนี่ยสอง
นับใหม่
สี่ หก สอง สี่หกแปด อันนี้สิบ สอง สี่
ไหว้ขอพรนับเลยลูก
สิบแปดยี่สิบ
สามสิบเอ็ดดอก
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสองสามสี่สามหกสามสิบแปดดอก
อ่าสองคนนะอันนี้นับยัง
อันนี้นับแล้ว
อ่าอันนี้เอาออกก็เกิน ถูกไหม
ซื้อหวยไม่ทันแล้วสี่ห้า
<laughs> อ่านหนูไปจุดเทียนเลย
ค่ะ ค่ะ มา
เนี่ยจุดเลย
งั้นนับเดี๋ยวค่อยทำเหรอจุดเลยไหมอ่ะ
อ่าอันนี้วางไว้ก่อนไปจุดเทียนเอาแสงสว่างก่อน
ค่ะเดี๋ยวหนูอีกรอบนะเพื่อความชัวร์ สี่หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกสิบแปดยี่สิบ
อะไรคะ
สองยี่สี่ยี่ หกยี่
คุณจะขออะไร
สิบ สาม
จะขอเกี่ยวกับงานหรือว่าจะไหว้ธรรมดา
สี่สามหกสามแปดโอเคนี่สามแปด นี่สามแปด
ฮะ เกี่ยวกับงานก็นับเพิ่มเพิ่มไปอีกเจ็ดดอก
โอเคหนึ่งจุดเทียน
โอเคค่ะ
จุดเทียนตรงกลางนี้นะคะป้า
ใช่ใช่ริมนี้ก็ได้ลูกเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางค่ะ
อันนั้นมันแน่นแล้ว
ค่ะ
ใครก็จะไว้แต่ตรงตราแผ่นดินอย่างเดียว อะไรนี่ของน้องนะ พร้อมๆกันเดี๋ยวป้าบอกกล่าวทีเดียว
โอเค ได้
ได้ริมก็ได้ลูกนี่ของหนูใช่ไหมลูก
ค่ะของหนูค่ะ
อ่าจุดแล้วบอกพร้อมๆเอ้ยพร้อมกันเดี๋ยวป้าตรวจนำทีเดียว
จุดจุดธูปด้วย
จุดธูปเลย ขอแห้ง จุดให้ติดนะลูก
จุดให้ติดทุกดอกนะคะ
ฮะ
บอกสามีจุดให้ติดทุกดอก เดี๋ยวไม่สม เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมกันยังคะ
ค่ะ
ท่องนะโมสามจบนะคะและบอกชื่อของแต่ละคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พญาเต่าเรือน
ข้างพญาเต่า
เต่าเงินเต่าทอง
เต่าเงินเต่าทอง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลโลกนี้
ในสากลโลกนี้
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สัมภเวสี
สัมภเวสี
มีญาติก็ดี
มีญาติก็ดี
และไม่มีญาติก็ดี
ที่มีญาติก็ดีไม่มีญาติก็ดี
จงลงมาเป็นที่พึ่ง
จงลงมาเป็นที่พึ่ง
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้ค่ะให้เจ้าด้วยเถิด
อ่าแล้วก็บอกกล่าวขอพรกันเองนะ
ค่ะ
ที่ละเก้าสองที่แล้วตรงนู้นสิบหกดอก
ค่ะ
พอไปถึงตรงนู้นสิบหกดอกแล้วก็บอกพ่อปู่ดำเรียกเขาพ่อปู่ดำว่าหนูไปทำอะไรอะไรให้ผ่านหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ถ้าสำเร็จและผ่านหนูจะซื้ออะไรมาถวายก็ว่าไป
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค งั้นอันนี้เก้าอันนี้เก้าอันนี้สิบหก
แล้วข้างหลังสามกับหนึ่งแม่ไซกับแม่ตะเคียน
ตรงนี้นะเป็นหลานหลวงศาลหลวงปู่ดำแล้วก็ต้องอธิษฐานและบอกกล่าว
สามกับหนึ่งลูก
ว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ขอ ค่ะ สาธุ
ตากฝนเปล่า ตากฝนเปล่ามาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
แล้วก็เอามาลัย
ถวาย
ถวายตรง
ตรงไหนก็ได้ลูก
ค่ะ
ริมก็ได้ตรงพ่อปู่ดำก็ได้
ค่ะ
ตรงกลางมันแน่นแล้ว
พ่อปู่ช่วยเชอรี่นะ แล้วอยู่แล้วอยู่ดีๆทำไมป้าถึงมาเป็นคนที่แบบ
อ๋อเมื่อก่อนเนี้ยป้าอยู่ตรงนี้แล้วก็เลิกกับแฟนไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เขาให้ป้ามาดูแลตรงนี้
ใครให้มาดู
นายกี่รุ่นกี่รุ่นก็
อ๋อ
อ๋อคือเราต้องดูตรงนี้จะเป็นคนจัดเครื่องไหว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พาสวดนำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้นายทุกคน อย่างนายบางคนเนี่ยย้ายไปแล้ว
ค่ะ
ย้ายไปแล้วเขาจะได้เลื่อนยศหรือเขาจะอะไรเขาก็จะโทรมาทางโรงพักว่าป้าแก่ยังอยู่เปล่า
อ่า
ก็อยู่เขาก็มาไหว้กันเราก็จัดวิธีการให้เขา
ค่ะ อยู่ด้านนี้ดีกว่าจะได้เห็นตรงนี้ด้วยแล้วทีนี้อ๋อป้าต้องเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่าง
ใช่
แล้วเขาไม่ถวายบายศรีกันเหรอคะเวลามาไหว้
มีมีเพราะว่าจะจัดเครื่องอะถวายครบหมด
อืมอย่างคนมาไหว้ใหม่ๆอย่าง
มี มีใบสีเปิดโลก
อ๋อค่ะ
กับใบสีธรรมดาอย่างนี้
อ๋อ
ป้าจะจัดไว้ตรงนี้
ค่ะอย่างสมมติว่ามาครั้งแรกเนี้ยค่ะป้ามา
เพราะเราครั้งแรกเราไม่รู้ใช่ไหม
สมมติว่า ใช่
ก็ไม่เป็นไร พ่อปู่แกก็เข้าใจ
อ๋อ
ถ้าบางคนอ่ะจริงๆแล้วมันต้องใช้พวงมาลัยห้าพวง เพราะว่าข้างบนนี่สาม ที่
ค่ะ
ห้าที่
อ๋อ
แล้วถ้าจุดธูปถ้าเราบนใช้สามสิบหกดอก
ค่ะ
แต่ที่ตรงเนี้ยที่ละเก้าสองที่แล้วก็สามกับหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าขอขอเราก็ใช้สิบหกดอก
ค่ะ ถ้าขอใช้สิบหกดอก
อ่ากับรวมทั้งหมดก็สามสิบแปดดอก
อ๋อ ก็คือที่ละเก้าแล้วก็สิบหกแล้วก็สามแล้วก็หนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่า จ้ะ
ทีเนี้ยสิบหกดอกเนี่ยที่ขอทำไมป้าให้หนูไปขอกับปู่ดำ
เอาเขาอยู่ตามเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ค่ะ
แล้วเสาอันเนี้ยคือเสาตกน้ำมัน
ไปดูหันไป
เสาตกน้ำมัน
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะรื้อสร้างแฟลตเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่เสาเนี่ยอยู่ที่บ้านสารวัตร บอกพวกนายก็ช่วยกันทำหลังคา ร่วมกันคนละสองพันพันหนึ่งแล้วแต่ใคร จะไอ้นี่ให้
ค่ะ
ป้าก็จัดการให้เสร็จ อันนี้แม่แม่ไฟเนี่ยเป็นร้อยกว่าปีนะ
อ๋อใช่ ค่ะ เสาตรงน้ำมันนี้ก็มีหลังคาด้วย
อ่าต้องทำ
ปกติเขาก็จะปล่อยไว้เนาะ
อ่าปกติมันไม่มี
ค่ะ
มันก็โดนฝน
อ๋อ
เนี่ยป้าเป็นคนหาอุปกรณ์ช่วยกันทำบุญ
ค่ะ
นายเขาก็คนละสองพันบ้างสามพันพันหนึ่งมาห้าร้อยมาเราคือไม่จำกัดแล้วแต่ใครจะทำมา
แล้วที่ป้าทำป้าก็ไม่ได้อะไร
ใช่
เหมือนมาช่วยเฉย
นะ นายบางคนเขาก็ให้
ๆค่ะ
เขาให้นะบางคนเขาจะขึ้นตำแหน่งเขาก็มาพอเขาไหว้เสร็จเขาได้
ค่ะ
เขาก็จะให้ เราไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งนั้น
ทีนี้คำแนะนำป้าก็คือว่าถ้ามาครั้งแรกแบบไม่ทันเตรียมตัวอะไรอ่ะทีนี้ก็จะมีธูปเทียนป้าก็จะมาสอน
อ่าถ้าไม่รู้อะไร อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ถ้าใครสำเร็จหรือว่าถ้าใครอยากมารอบต่อไปคำแนะนำป้าก็คือมาลัยต้องห้าพวง
อ่า หาพวง
ถึงจะครบนะคะ
ใช่
แล้ว
มีเจ้าหนึ่งเนี่ย เขาไอ้นั่นข้ามปีเลยนะเขาทำธุรกิจ
ค่ะ
แล้วหลังตรุษจีนเนี่ยเขาจะต้องมาไหว้ เขาเอาเลขบัญชีไป แล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ไป พอเขาหลังตรุษจีนเขาก็จะโทรมาบอกว่าให้เราเตรียมเครื่องให้เขาเขาก็จะโอนเงินเข้ามาให้
นี่ก็มีคนมาไหว้อยู่ตลอดห้าสิบปี
เยอะเยอะเยอะ
ก็ทำไมเราเพิ่งรู้เนาะ
เขาไปดูใน TikTok อ่ะ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เขาเพิ่งบูมกันไงยังบอกเอ้ยทำไมคนมาเยอะจัง
เออ ค่ะ
ไปดูอ้าวตายหาเขาลง TikTok นี่
อ่า แล้วทีนี้คนที่มาขอส่วนใหญ่เขาจะมาต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมคะเพราะแสดงว่าเขาต้องได้ถูกไหม
ใช่ ก็ที่เนี่ย
ส่วน ค่ะ
เกี่ยวกับข้าราชการ
อืม
แล้วก็ธุรกิจ มากันเยอะมากเมื่อวานนี้ก็มีคดีฟาร์ม
อ่ะคดีความ
ของเขามีอันนี้เขาไปดูองค์พ่อพิฆเนศพอเขาเอ่ยมาเนี่ยเราก็จะบอกไป เขาก็ เราก็ให้เขาไหว้
อืมก็คือเขาไปดูองค์พ่อพิฆเนศพ่อพิฆเนศบอกให้มาไหว้
เอ่อ บอกให้มาไหว้ตรงนี้ ก็เหมือนคนที่ไหว้ข้ามปีเนี่ย เขาก็มาจากองค์พ่อพิฆเนศ
องค์พ่อพิฆเนศอยู่ที่ไหน
เขาอยู่แถวซอยอ่อนนุชมั้ง
อ๋อเหรอ
แล้วองค์พ่อน่ะเคยมาจอดรถแล้วก็พอดีมาเจอป้า
ค่ะ
เขาก็เลยแนะนำลูกศิษย์เขาว่าให้มาตรงนี้ ให้มาหาคนชื่อนี้
อืม เมื่อกี้อะตอนมาเนาะป้าก็อยู่ตรงฝั่งนู้นป้าถามจะไหว้ไหมไอ้เราก็มัวแต่วิ่งจับหมาก็เลย
ใช่ ใช่ ไม่อย่างเมื่อเช้ามีมาคู่หนึ่งอ่ะเราก็หวังดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นเขามานะ เราก็ถามเขาว่าคุณจะมาไหว้อะไร
ค่ะ
เขาให้บอกมาจะได้จุดธูปถูกเขาเหมือนแบบว่า
อย่าไปยุ่งกับฉันนี่
ไม่ ไม่ยินดียินร้ายอะไรเงี้ยเหมือนกับเราจะมาเรียกอะไรเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
เราจะบอกวิธีการเขาให้เขาทำให้ถูก
ค่ะ ค่ะ
พอเขาทำท่าเต้ๆหยิ่งๆนึกว่าเราเป็นแม่ค้าใส่เอี้ยมนี่เขาไม่ใส่ใจแล้วบอกอ๋อกูก็ไม่เอาข้ามข้ามเลย
แล้วเขาว่ายังไงแล้วคราวนี้
ก็แล้วแต่เขา
อ๋อเพราะ เพราะว่าตรงเนี้ยกับที่ป้าบอกอ่ะไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงที่เราเห็นป้ายอ่ะกับที่ป้าสอนพูดมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน อันนี้มีคนที่เขาทำมาถวายเราก็ต้องปล่อยตามเลย
อืม
แต่ส่วนมากนายที่อยู่ที่เนี่ย จะเป็นคนไอ้นี่
ค่ะ
นายเอาบางที ก็แกเอาไม้เลยโอ้ไม่เอาไม้ได้ปะ
เออจริงๆป้าต้องมีไมค์
เขาก็ให้ไม้
แล้ววันนี้ตอนนี้คือฝนตกหนักมากอ่ะ
อ่า
เออแล้วป้าต้องแบบให้ทุกคนได้ยินก็ต้องเวงเสียงเนี้ยต้องมีไมค์
ใช่
แล้วอย่างบายศรีเขาจะถวายกันเมื่อไหร่อะคะป้า
ถวายได้เลยลูกนี่หนูเอามาเหรอ
ป่าของคนอื่น
อ๋อ
หรือแค่ <laughs> แล้วอย่างหมากพลูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรไว้เที่ยวหลัง ถวายได้คือเราไม่ใช่ของกินของกินไม่เกินเที่ยง เพราะว่าเขา
อ๋อที่นี่นะใครจะถวายของกินห้ามเกินเที่ยงแล้วของกินคืออะไรคะผลไม้
อ่า ใช่ ก็แล้วแต่ผลไม้ขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเนี้ยไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ผลไม้ขนมนมเนยน้ำ
อ่า อ่า
แต่ถ้าหลังเที่ยง
หลังเที่ยงเราก็ไหว้พวกนี้เอ่อพวงมาลัย
ได้จากเครื่องบูชา มาลัย
อ่า
หมากพลูบุหรี่
ได้
เนาะ แล้วถ้าหากคนแบบมาจะแบบ ไปได้สำเร็จมา แล้วให้ป้าเตรียมป้าก็
ได้
รับเนาะ
อ่า
อ๋อ เอาวะ
เอาวะขอให้สำเร็จนะลูก
เอาวะ สำเร็จนะ
เมื่อกี้ก็มาคู่หนึ่ง
อ่า
รถแดงเสื้อก็แดงทั้งคู่บอกที่หลังอย่าใส่สีแดงนะลูก เพราะว่าที่นี่ไม่ชอบสีแดงแล้วดอกไม้แดงก็ไม่ได้ก็คือเอาดาวเรืองก็คือเราจะได้เจริญรุ่งเรือง
อ๋อ โอ้ ห้ามใส่คืออย่าใส่สีแดงเลี่ยงใส่สีแดงอย่ามา
ไม่ได้เลยอ่า ใช่
ใช่ไหมโอเค
นี่เขาก็สำเร็จอ่ะเอาช้างมาถวายเขาบอกไว้ป้าเดี๋ยวหนูว่าช้างมาถวายกับคุณพ่อองค์ลอย
ค่ะ
เขามาวันนั้นเขาโทรมา ป้าเดี๋ยวช้างมาแล้วนะเขาสั่งมาจากเมืองกาญ
อืม
ให้ป้ารอรับหาจัดสถานที่ให้
ค่ะ เอ่อที่นี่เปิดสมมติมากลางคืนได้ไหมคะ
ได้ได้แต่
แล้วป้านอนกี่โมง
กลางคืนไม่เจอป้าป้าจะอยู่แค่ช่วงเย็นเพราะเช้าเนี่ยป้าต้องตื่นแต่เช้าขายของอ่ะ
อ๋อ
คือคือเขาไม่ได้มีเงินเดือนอะไรให้เราให้ทำมาหากินเอา
อ๋อค่ะก็คือ เหมือน
อ่า
เลี้ยงเลี้ยงดูด้วยวิธีนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยธูปเทียนที่เราเห็นเนี่ย
อ่า
ถ้ามันไม่มีป้าก็ต้องเป็นคนหาซื้อ
ก็ต้องไปซื้อใช่
แล้วป้าแล้วแบบคนมามันไม่มีตู้บริจาคเลย
ก็ทุน เมื่อก่อนมันมีตู้
ค่ะ
ก็โดนยกค่ะ ยกสองเที่ยวสามเที่ยวขนาดออกไว้ด้วยนะ
อ๋ออยู่ อืม
เชิงเทียนเมื่อก่อนไว้ได้ที่ไหนล่ะหาย
ค่ะหลังสถานีตำรวจด้วยเนาะ
เออ
กล้าขโมย
เสด็จพ่อหายนี่ก็ต้องนายเขาซื้อมาถวาย
ค่ะ
เขาออกไปเลยนะแต่รุ่นนี้ไม่ได้ออกแล้ว
ต้องออกไว้ค่ะยึดไว้เลยแล้วอย่างนี้ป้าก็ต้องออกเงินเองอย่างนี้สมมติหนูจะช่วยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้แล้วแต่
แล้วแต่
อ่า
เนาะคือถ้าไงอ่ะเราก็ช่วยผ่านป้าไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าหย่อนตู้แล้วมันโดนยก
มันโดนยก
เพราะว่าธูปเทียนเนี่ยใช้กันทีคนละ
ใช่ใช่
สามสิบ ต่ำสุดคือสามสิบเอ็ดดอก
สามสิบเอ็ดดอก
ต่ำสุดคือสามสิบเอ็ดดอกอ่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวกอยากจะเอาธูปมาช่วย
อ่าเอามาเองก็ได้ไม่เป็นไรก็คือไหว้กันเสร็จแล้วก็เอาไว้นี่เลยให้คน
ก็เอาธูปมา
ถวายต่อ
อืม แล้วอย่างเทียนต้องใช้เทียนไซส์ไหนคะ
ไซส์นี้ดีกว่าเพราะว่าบางคนเขาซื้อมามันไซส์เล็ก
อ๋อนี่นะ
อืมไซส์ใหญ่
มันไม่ถึงมันไม่ถึงเล่มบาท
อ่าสีขาวก็ได้สีเหลืองก็ได้
ขาวก็ได้เหลืองก็ได้
อ่า
ไม่เอาเทียนแดง
อ่า
อันนี้เล็กเกินไปเนี่ยดู
เล็กไป
ต้องเอาแบบประมาณนี้
อ่า
ถ้าเทียนเล่มบาทจะใหญ่ไปไหมคะ
หนักบาทก็ประมาณนี้ละมั้ง
อันนี้มันเกือบ
แต่มันเป็นสีขาว
นี่บาทหนึ่ง
หนักบาท
บาท
หนักบาทอาจจะเท่านี้
เทียนเล่มบาทกำลังดีเล็กกว่านี้มันก็จะ
อืม ไม่น่าดูอ่ะมันเล็กแล้วมันนั่นมันไม่เห็นเห็นไหมล่ะ
แล้วเวลามา เหมือนอย่างที่ป้าบอกเวลามาเริ่มต้นนะให้จุดเทียนก่อนเอาความสว่างไสว
สว่างไสวลำธารชีวิตเรา ให้โชติช่วงชัชวาล
แล้วป้าไปเอาบทสวดมาจากไหนหรืออยากรู้
ก็ จับตอนแรกก็ใช้ไอ้นี่ไงพอตอนหลังๆไม่ต้องใช้แล้วเหมือนกับมันมีเส้นอยู่ข้างในเองเลย
ก็จะรู้ว่าจะต้อง
อ่าอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไงอ่ะ
ป้าเคยเข้าฝันแบบปู่ดำมาเข้าฝันป้าไหม
ก็ป้าได้กับตัวเองนะ
อ่ะ
ป้านอนอยู่ข้างหลังไง
ค่ะ
มีเด็กติดยาก็คือลูกตำรวจที่เนี่ย ไปโกหกว่าลูกชายเรียกแล้วเสร็จ ปาดคอมันจะเอาเงิน นี่สี่เล่มหรือป้าไม่เป็นไรนะ บอกกับพ่อปู่ว่าให้ลูกมีแรงสู้ มีแรงสู้มันกดซะเสียงเสริงไม่มีเลยต้องรักษาตัวเองนานเลยก็เลยบอกว่าลูกก็จะอยู่รับใช้
โอ้
หมอยังงงอ่ะเลือดเต็มตัวแต่ว่าไม่มีแผลอะไรเลย ได้แต่หัวแตกนิดเดียว เนี่ยบุญบารมีของท่าน ก็เลยต้องอยู่กับท่าน
ท่านก็เก็บไว้ดูแลท่าน ให้เป็นบริวารนะ
ใช่ ขนาดว่า อยู่ไปอยู่บ้านช่วงโควิด
ค่ะ
ต้องออกมา มาค้าขาย แล้วก็ค้าขายดีกับใครเขาเพื่อน
ก็คือ
ได้บุญบารมีท่าน
ไม่ไม่ลำบาก
อ่า ไม่ลำบากเพราะแบบเราอดพ่อปู่ เงินไอ้นี่เราอะให้ช่วยหน่อยเถอะ ก็มีนะ มันมีโชคขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ
เคยถูกหวยไหมคะ
เคย แต่ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่นะได้แต่สามตัวสองตัวหลักแสน
ก็คือแบบ สามสองตัวสามตัวให้แบบว่าเหมือนสนุกสนุก
อ่า
มีกำลังใจ
อ่ามีกำลังก็ได้กำลังใจจากท่านนั่นแหละ
อืม วันนี้ก็เท่านี้ก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวต้องพิสูจน์ใช่ไหมทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองไม่ต้องเชื่อ
ได้ ก็ นายเขายังบอกว่าเดี๋ยวป้าแก่ก็ดังแล้วเนี่ยเขาลง ติ๊กต็อก ไปชุดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดัง
อ่า
ถ้าเขาบอกให้เขาสำเร็จกันด้วยดี
ค่ะ
เขาจะได้กลับมาไหว้พ่อปู่
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นบายศรีใครอยากจะ ถวายก็ได้แต่น้อยที่สุด
ใช่ น้อยที่สุด
ดอกไม้ต้องห้าพวง
เพราะต้องเป็นพวงมาลัย
อ๋อหนูถามหน่อย หนูเห็นแบบเป็นดาวเรืองแบบนั้นกับเป็นมะลิดาวเรือง
ได้ได้
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันหมด
ใครหาแบบนั้นไม่ได้ก็เอาแบบใดแบบหนึ่ง
อ่าอะไรก็ได้แต่ขออย่าเป็นดอกไม้สีแดง
ได้ค่ะ ยังไงขอบคุณมากเลยยังไงเดี๋ยวฉันช่วยค่าธูปนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า อ่ะ